สวัสดีครับนะวันนี้ ไป5แนวให้ลำบากอีกแล้วครับผมนี่เลยสุยกิ่ง ของเราตัวเดิม แล้วก็บังบัตเตอร์นี่ครับ นี่ทำการปั้น นี่เปิดตัวยังเป็นทางการครับ เขียวลำ มีส้มของมะพร้าวนะ ทำให้เยื่อแตกตัวดีนะครับแล้วก็ใส่ กลิ่นความหอมของค่ายเราไป เดี๋ยวฟังนะติดตามนะครับชุดนี้ผมมีตกปลานิลเดี๋ยวไปลำบากแนวไหนเดี๋ยว ฟังนะติดตามในช่องแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปเดี๋ยวตัดต่อมาให้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปั้นเหยื่อก่อนนะครับนี่ตัวส้มเรามีแค่นี้โอเคสวัสดีครับเติมเชี่ยวอำลำเข้าไปนะนี่มาดูนี่ ปั้นไปแล้วนะอันนี้เป็นปังบัตเตอร์ก็ลำนะครับ ปังบัตเตอร์ก็สุยยี่กิ่งนะ นี่เดี๋ยวเราไปเลย โอ้โห เอาตัวไปทางการเร็วๆนี้นะครับ กำลัง ไล่ส่งตามร้านอยู่นะ ฟังนานๆด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค รับไต่ใหญ่ รับไต่ใหญ่แพ้ไกลบ้านครับนี่พาเขาใหม่
Let's go.
โอเคเลตโก้ไปขึ้นรถ นี่พาไต่ใหญ่เราพาเขาใหม่ ไปครับทุกคน นะเราก็มาถึงแพ เป็นที่เรียบร้อยครับ ไต่ฟิวเขาพามานะ ไต่ฟิวให้แพไกลบ้านเลยนะครับ เรียบร้อยครับนั่นนะ
กินครับ
ขนของลงเรือ นี่ไต่ฟิว นี่ไต่ใหญ่ของเรานะครับ
ไม่ง่วงอะไรเลย
ขนของ ขออนุญาตขนของ ลงเรือครับ
นี่มันตกปลาใช่ไหม
ไปลำบากใช่แล้ว
เมเดเม
เร็ว
เดเม
เอากูทอดกินเลย
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับไต่ฟิวนะครับ
น้ำแดง
วันนี้ผมจะมาพาลุงมาตกปลานะครับ วันนี้แล้วก็เป็นวันดีของลุงนะเขาด้วยนะครับ
วันดีด้วย ไปครับนะไปลำบาก
บ๊ายบาย
พายดิเฮ้ย
ไม่ดี ห่างมันก็อยู่เงี้ยเหรอ เอาไว้เงี้ยเหรอ
นี่กูต้องพายไหมเนี่ย
เออมึงอยู่หัว
ชัดเลย เอามาพายมาเอากล้องไป
เดี๋ยวดิกลับหัวมัน ไม่ต้องนะ
ได้ไหม ไปลำบาก ไปครับ เรียบร้อยครับนะ จากที่โปเน่งนะครับ พายเรือมาประมาณชั่วโมงกว่านะฮะเราก็ มาถึงหมายแล้วนะครับนี่ มาถึงหมายวันนี้เรียบร้อย เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ชั่วโมงกว่านี่แผลอยู่แค่นี้พายไม่ถึงแผลเนี่ยแค่เอื้อมเนี่ย ไปได้แล้วไปได้ชีพแล้ว แผลอยู่แค่เอื้อมเนี่ยเดี๋ยวดูดิเนี่ย โอ้โหพายไปไหน โอเคถึงแล้วครับ ถึงมาที่เรียบร้อย ร้อยครับนะเราก็มาถึงหมายแล้ว นี่ก็เหยื่อที่ ผมผสมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ สั้นให้นะดูนะ ตกไปทีละน้อยแล้วกันนะครับ เราไปตกไส้ว่านกัน รสนิ่มก็จะละลายในปากหน่อย ไส้ว่านที่ใช้เป็น 0.8 นะฮะ เฮ้ยเสียงดังดิเว้ยป่าไปหมด เติมไปขันนึงก่อนนะครับเป็นไง ครับนะเรียบร้อยเดี๋ยวเราเฝ้าเบ็ดกัน มาครับนะ เรามาดูเสบียงของเราวันนี้ นี่ข้าวสาร เรือ มาม่า ปลากระป๋อง สามสูตรนะ ไข่ครับ ที่สำคัญนะครับผม เตา ลืมเตา เราลืมเตานะทุกคนเราลืมเตา เตาอยู่ในรถนะเดี๋ยว อันนี้ก็เป็น โอเคตามนั้นเดี๋ยวหาวิธีก่อน เริ่มหิวข้าวแล้ว เรียบร้อยครับนั่นนะ แรกของเราครับผม อี สุกี้คิงครับนั่นนะรู้เรื่องเต็มปาก เฮ้ยเหี้ย
เฮียแต่ป่าแดงแล้ว อยู่ปะ อยู่ปะ อยู่ มีตัวอย่างงี้มีตัว ไอ้ บัตเตอร์
เฮ้ยเอากี่ช็อต
เอ้าโอ้
ไม่โดน โอ้โห
ฝ่าฟาว
มาแล้วครับนะ นี่บัตเตอร์
เฮ้ยเข้าปาก
เฮ้ยเขาปากดิวะโถ่ รอบนี้แล้ว เรียบร้อยครับนะโอ้โห สิ่งที่ของเรา แล้วก็ อะไรวะ หัว มาครับนะ รีวิวเตากัน นี่ หน้าใหม่ ใช้ชีวิต ปั๊บก็ให้ อ่าฮะ เราตายแล้วเรา กิ้ว ปั๊บโอ้โห โอเปตี้ ต้มน้ำกินก่อนเลย นี่ดูโปเน่ง มาก มา ปั๊บก็ให้ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ปึ๊บ วางโต๊ะ เดี๋ยว เอ๊ะตามนั้น นี่เอาดีนะนะ ดูป่ะ กลับครับผม
รอที่ข้าวไว้หน่อยดีกว่ามั้ง นะ เพราะว่าเพื่อไว้กินกับมาม่ากับเอ้ยข้าวกับไก่อันนี้เลย เดี๋ยวดึกๆนี้ลูกนะ เพราะไงมาม่าอย่างเดียวแม่งไม่อิ่มแน่นอน ใช่ไหมล่ะ ไปกินมาม่ากับข้าวเลยโอเคมาก
ครับนะเรามาดูโปเน่งหุงข้าว สูตรนี้สูตรปกติ เอาแล้ว โอ้ยเต็มตับ
ดูเลย
ดูเลย อ่าฮ่าไม่แตก อีกแล้วครับนะ ครับโปเน่งเล่นแล้วครับ เข้าอะไรไปแล้ว ฮะ
ไม่กินเหรอ
งัดดิงัดดิ
มันอ้อนด้วย
งัดเลยงัดเลย
ผี
รุดแล้ว เนี่ย เรื่อง อย่าเน่าครับนั่นนะ โอเค ไปกันต่อ
ไม่รู้ว่ามี
เอาแล้วครับนั่นนะเอาแล้วครับ ผมเน่งเอาแล้วครับ ไปดีด้วย
ใจดีโว้ย
เขาที่ช้อนไหม เขาที่ช้อนปะ มับก็ไปด
มาเฮ้ยี ดีเว้ย
เอาแล้วครับโปเน่งเล่งเอาแล้วครับ
อยู่
กับข้าวเอาข้าว โอเคเลยครับนั่นนะ ของแท
มาแล้ว
้ หายไอ้ดีไปดูตาเว้ย กลางคืนไอ้ชัด
ดีนะเป็นโดนครับ ดีนะเป็นโดน
นี่นะเป็นโดน
ไหนล่ะ
เฮ้ยไม่ต้องได้มั้ง เอาอยู่แล้วเอาละครับนั่นนะ อยู่ด้วย โอ้ตัวเครื่องเลยครับนั่นนะ ปล่อยหัวก็ไม่เปิดเปิดไปห้วยวะ
เปิดได้อี พอละได้ตัวมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็น
เออ
ได้ครับคนเน่ง
ใส่เม่นครับ
ใส่เม่นครับผม
คู่กันได้นะใส่เม่น
ยอดเลยครับหน้าหนา
อะไรของกูเนี่ย
โอ้ถ่ายคลิปหน่อยเว้ย
เดี๋ยวนี้ ได้
สุดยอดเลย ได้ละ อ๋อ นี่เป็นวิธีเกี่ยวเหยื่อของโปเน่ง
ต้องใช้ส้นตีนช่วยเลยนะ
ใช้ต้นตีนช่วยด้วยนี่ สูตรใครสูตรมันนะครับ แรกดีเพราะส้นตีนโปเน่งนี่
อืม ไหน เอา
อะไรโอ
อะไรเนี่ยโอ้้
แมวขึ้นมา เดินนอนที่ ไม่ต้องขึ้นหรอกฉันตรงนี้
ติด
หายอยู่
เลย ทีเลยก็จะรับแม่ปลาแดก ไปยิง กำลังล่องลอยเลย ดูว่า
ลึกเลย
ดีครับนะตอนเช้า เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อ คืนนอนดึกไปหน่อย ดูผลงานโปรเน่งตอนเช้าครับนี่ ปลดเมื่อคืนนะครับ ใส่เหม็นโปรเน่ง ไปกินโย แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อ หน้าดิน พักไซเมน พักไซเมนเปลี่ยนเหยื่อหน้าดินกันนะครับ โอเค ไป เอาแล้ว
เก่งตึงดีแท้ งามงอก
งามงอก หมายเลยวะ มันไม่เหมาะหมด เราก็ยังดีครับเรื่องนะ อะไรวะปลาแหละปลานิน เออช้อนปะ วิ่งวิ่ง ข้าวครับนั่นนะนู่น เรียบร้อยครับนั่นนะ เราก็มาอยู่เป็นคืนที่สองนะครับ สำหรับการเปลี่ยน <laughs> เป็นล่าปรากฏแหละ ดีเมื่อคืนผลเองได้ปรากฏดีนะ ส่วนกลางวัน ก็ได้ปลาเตอร์อยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามา ต่อเนื่อง กับปรากฏ หมายท่าจอดแพ ไกลบ้าน กับ ไต่ไม้ครับผมนี่ไต่ไม้ ไต่ไม้ ไต่ไม้ไม่เย็นไปตีปลาช่อนมาได้นะ อยู่ในอ่างเนี่ยเดี๋ยวถ่ายปลารวมให้ดู โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บเนื้อเก็บตัว กับน้ำกับท่าหุงข้าวจิบเหล้า ลงเยอะอ้อย แล้วก็ ลุยกันต่อ ไป ครับนั่นนะ ขณะนี้โปเน่งก็กำลัง อ้อยนะครับ มับก็ให้นี่ ดูเรื่อง กระเบื้องทำซี่ ไปครับนะนะย้ายใหม่ ตรงนี้ย้ายเยอะ ไป
มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ครับนะนะ โปเน่งพาย้ายใหม่ อีกแล้วครับ มีแต่ตัวเล็กๆนะไม้นี้ ไปกันต่อ ไปลำบากครับ มาก็ไปกันเรื่อย ย้ายใหม่กันไปเรื่อย มารวม ลง
เอาเฮีย
เฮียทิมกัน
ทิมกันเองมือ อันยาบตายแน่
เองเฮีย เรียบร้อยครับนั่นนะฮะวันนี้ก็ วันที่2 3ก็เหลือเหยื่อเม็ดสุดท้าย นี่ เดี๋ยวนี้เราก็ เสร็จสิ้นภารกิจกลับบ้านเลย ตีทิ้งเลย ไม้นี้ ไม่รู้มีปลาขึ้นบ้างนะ ไปลุย ปลาก็คือได้เพิ่มมาไม่เยอะครับปรากฏของเป็นปลารวมนะครับ2 คืน ไม่ท้ายแพ ไกลบ้านนะครับ ไม่ได้อ้อยนะมาแบบ ก็มานอนเนี่ย นอนแล้วก็ตก อยู่ประมาณแถวๆเนี้ย พอได้ตัวนะครับยังพอมีตัว ฝากนาด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้พวกปรากฏนี้ก็เป็น สายเม่นของโปเน่งนะฮะ พวกบัตเตอร์พวกตะกับ พวกนี้ก็เป็น สุยขิง สูตรปลารวมนะครับแล้วก็เขียวอำลำ เยื่อตัวไหม้นะ แล้วฟังบัตเตอร์นะครับที่เห็นว่าผมปั้นไว้ โอเคครับ สรุปคลิปปลารวมก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เมื่อเวลา ขอย้ายกลับบ้านนะครับ แล้วเราจะไปลำบากกันที่ไหนอีกก็ฝากนาติดตามเลยนะครับผมส่วนเหยื่อ ก็กำลังผลิตออกมานะครับถ้านา ท่านใดสนใจก็ลองหาดูตาม ร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะที่ติดตามนะครับ ไปลำบากครับผม เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นภารกิจ2 คืน 2 วันมั่วๆมา ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับแพไกลบ้านนะที่เอื้อเฟื้อ ให้มาพักนะครับให้มานั่งตกปลา ขณะงานเขาก็ยุ่งๆนะครับ ก็ยังแวะมาดูแลนะ ขอบคุณนะครับแพไกลบ้านนะ มาทุกครั้งอบอุ่นเสมอนะครับ สำหรับนาๆท่านใดที่สนใจนะฮะแพพักนะครับ ก็ ติดต่อตามเพจแพไกลบ้านได้เลยนะครับผม ราคาเป็นกันเองครับ ดูแลดี ครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ สำหรับทริปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ ฝากเกี่ยวด้วยครับนะ สีขิงครับผม